จะเอ๊ะ กำลังเก็บของ โอชิ
สวัสดีเบบี้น้อย อันนี้ เด็กๆจะอาบน้ำนะ ดู โอชิป้าอาบน้ำกัน เชี่ยอาบน้ำไหมครับ เชี่ยอาบน้ำไหมครับ จีครับ เชี่ยอาบน้ำไหมไหนพูดกับพี่หน่อย โอชิ งั้นไม่ให้กินติมแล้วนะ โนรี่กับมากี่ล่ะไปไหนแล้ว โนรี่มากิ มาเร็ว เดินจ้ำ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 เหมือนเต่าเลย มากี่ไปไหนอะ มากี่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 จ้า จ้า ถึงเวลาอาบน้ำเราแล้วนะ ไปไปอาบน้ำกันเนอะ กี่ ยังเล่นกันเฉยเลย มาอาบน้ำเร็ว มาเกะ เล่นกันเฉย ไม่มีใครสนใจเราเลย ไปเล่นน้ำดีกว่า ไปแล้ว
จะเอ๊ะ กำลังเก็บของ โอชิ โอ้ร้อนเหรอ ขนาดนั้นเลย กำลังเตรียมของจะไปตลาดนะครับทุกคน แล้วจะเอ หลานรักของยายจ๋า ลงน้ำเรียบร้อย เล่นน้ำแล้ว ร้อนมากๆเลย เย็นไหมล่ะวันนี้ชื่นใจ
โอ้
ยายจ๋ามาแล้ว
เออหนูเล่นน้ำ
ยายจ๋ามาแล้ว
หนูอาบน้ำเสร็จแล้วหนูเข้าแอร์เลยนะวันนี้นะ นะครับให้พี่ป้าเปิดแอร์ให้หนูนะ รู้ไหมมรดกแม่จ๋านะเนี่ยนะ
เย็นฉ่ำๆเลย เดี๋ยวได้อาบน้ำนะวันนี้นะ จะอาบน้ำให้ทุกตัวเลย อาบน้ำทีละตัวอย่างนานเลยนะโอชินะเป่าคนนะรู้ไหมว่าเป่ายากแค่ไหนนะนะ ไปแล้วไปตลาดแล้ว โอชิ
นี่อย่าขึ้นได้นะชีนะ
อย่าขึ้นไป
โอชิโอชิ
แยกหืมสภาพ ลงมาเลย
เอาท่านผู้น่ารักแค่ไหน
ไปขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็วเร็วโอชิโอชิ โอชิขึ้นมาเร็วเร็วทำอะไรนะไม่มีอะไรนะตรงนั้นนะ โอชิ โอชิ ไปแล้วตาไปขายของแล้วไปเร็วขึ้นบ้านอาบน้ำ